นี่มึง
อันนี้
บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันที่นาทามนะครับ
บ่ต้องโฆษณา เอาอย่างเดียว
นะครับ
เราก็นั่งลงแล้ว
อันนี้นะครับ
บ่มัน
กำลังหนองปลานะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ช่างเอ็มนะครับ วันนี้ เอ็มรถซิ่งนะครับ อีตันซิ่งครับเอ็มอีตันซิ่งนะครับ วันนี้ครับผู้ประกาศนะครับ เรามา นี่นะครับ ช่างนัดครับกำลังสร้างบรรยากาศนะครับ ช่างนัดครับ หาหยังบ่ได้ก็ตอก คิดหยังบ่ออกก็ตอก
เย้ย
นะครับ นำทีมโดย พ่อผู้ใหญ่นะครับ วันนี้นะครับ
เย้ยบ่เรื่องหาได้บ่โอ้ยครับ นี่เอานี่ก็ได้ครับ
อ๋อโซ่โซ่โซ่ก้อยปลาอีกบาทเนี่ย
นี่ฮะ
ก้อยปลาข้าวครับก้อยปลาข้าว
ต้มปลาพร้อม
ก้อยปลาขาวปิ้งปลาขาวครับผม
มานะครับ ก้อยปลาข้าวครับ อันนี้
เมนูมื้อนี้
ต้มหัวปลาข้าวครับ
อันนี้หมกมุ่น
เมนูปิ้งปลาครับผม
มาสู่ปลา
นะครับ
ส่วนเบิ้งเบิ้งผลไม้ผลไม้เบิ้งรวด
นี่เบิด
นะครับ
ครบหาหมู่
มันบ่ได้ย้อนเตรียมอาหารมาเต็มไปเบิดนี่แหละครับ
อย่าบอกโย พี่น้องเอ้ยอย่าเห็น มะขามเสียมตรงนี้นะ
<laughs>
นี่ใช่มะขามเสียม
โอ้
มีอดใส่กรอกเนาะ
นี่ นี่มะขามเสียมพร้อม
แม่ให้เชียงหอมมา
ย่านขาด อันอิหยังอ่ะ ย่านเบาหวานขึ้น
โอ้ยบัดนี้
นะครับ
ปวดจัด
กดไลค์กดติดตามได้ด้วยครับเด้อ พี่น้อง
ฝากช่องนะ
น้องครับน้องค่อยเสียกมา
เย้ย ลามก